เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Etheria Restart นะครับ วันนี้ก็จะมานะครับ รวมโค้ดให้เนาะนะครับ มีอยู่ทั้งหมด สามสิบห้า โค้ดนะ แล้วก็ผมยังไม่ได้เล่นนะครับ หลายๆคนบอกว่าพี่เล่นสักทีเถอะจะได้สร้างกิลด์เนาะนะครับ คือต้องบอกว่าใส่ที่ยังไม่ได้เล่นนะครับ คือเปิดตัวที่ยังอยากได้ไม่ได้เนาะนะครับ เดี๋ยวนี้มากรอกโค้ดกันแล้วก็เดี๋ยวไปลองเปิดดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มเล่นนะครับเนาะอยากได้ตัวที่เล่นง่ายนะเป็นสายฟรีสายเติมน้อยนะครับ ให้คุณมาเปิดตัวนี้ก่อนนะนี่ครับ อัญเชิญถาวรนะครับ ลงมาตัวที่สี่เลยนะครับ แล้วตัวแรกที่ควรจะมีนะครับ ควรที่จะหาให้ได้เนาะนะครับ ติด ไอ ดี ไว้หนึ่งตัวพอนะครับ นั่นก็คือน้องลิลลี่นะฮะหาให้ได้นะครับ จะทำให้คุณเล่นได้ง่ายมาก ถามว่าพี่คลิปที่แล้วบอกว่าลิลลี่กับมิโอเนี่ยต้องต้องคู่กันไหมนะครับ แนะนำว่าเอาลิลลี่ตัวเดียวพอ มันหายากจริงนะฮะหรือใครที่เปิดไม่ได้ก็ไปซื้อเอาก็ได้เนาะนะครับ แต่ผมมองว่าเราเริ่มต้นเองเนี่ยนะครับ เราเป็นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ย เราหาลิลลี่ตัวหนึ่งเล่นสบายเนาะ ไอ ดี ผมที่แล้วเนี่ยผมได้โดกิโดกิมาเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันแอบเล่นยากนะ เอาลิลลี่ดีกว่าเนาะนะครับ หาลิลลี่ให้ได้ ถ้าเกิดว่าคุณได้ลิลลี่นะครับ กับพี่เฮลิตเนี่ยก็คือเล่นได้เลยนะ หรือว่าจะเอ่อลิลลี่ตัวเดียวก็ได้เนาะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเราไปเอานะครับเอ่อตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับเนี่ยเอ่อเฟย่าเนาะสองตัวก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็ที่เหลือ damage เนาะ damage ตัวแรกต้นเกมเนี่ยใช้ตัวที่เขาให้มาได้นะทุกคนนะนะครับ นั่นก็คือตัวนี้นี่นะปั้นทำ quest ทำอะไรได้เลยช่วงแรกนะครับ เก่งแน่นอนมาเดี๋ยวไปกรอกโค้ดกันดีกว่านะครับ โค้ดก็จะอยู่ที่ตั้งค่าเนาะอื่นๆนะครับ แล้วก็แลกรับรหัสนะครับ เยอะมาก สามสิบห้า โค้ดเดี๋ยวผมก๊อปลงไว้ให้เนาะเพื่อนๆก็นะครับแนะนำว่าหากรอกในคอมก็ดีนะ มันกรอกง่ายเนาะแต่ว่าผมใส่นี่ไว้ให้นะ ผมใส่ slash ไว้ให้นะครับ เวลาก๊อปก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่ามันเยอะเออไม่ยากแต่มันเยอะนะสามสิบห้าผมกรอกให้ดูทีละอันเลยเนาะทุกคนเนาะว่าอันไหนเนี่ยมันใช้ได้นะครับ หลายๆคนเนี่ยถ้าเกิดว่าผมกรอกมาแล้วเนี่ยนะฮะผมไปเปิดเนี่ยหลายคนไม่รู้ไงนะว่าโค้ดที่กรอกเนี่ยมันยังใช้ได้ไหมเนี่ยเนี่ยกรอกให้ดูเลยนะว่าแลกไปสำเร็จเนาะแสดงว่ายังใช้ได้อยู่นะครับนี่นะแล้วก็โค้ดที่สิบนะครับนี่ครับอ่ะแล้วก่อนนะโค้ดที่สิบใช้ได้อยู่ไหมอ่ะนะครับโค้ดที่สิบเหมือนจะหมดหรือเปล่ามันขึ้น limit นะเพื่อนๆนะอ่ะเดี๋ยวลองดูสิบ สิบเอ็ดนะครับแลกเปลี่ยนสำเร็จนะแล้วก็สิบสองนะครับเนาะแลกเปลี่ยนสำเร็จนะครับ อุ้ยโค้ดเยอะมาก สิบสาม ค่อยๆกรอกก็ได้เพื่อนๆนะ หรือว่าใครกรอกแล้วเนี่ย เล่นแค่นะครับ เวลสองเหมือนผมก็ได้ แล้วก็มากรอกนะครับ แล้วก็ไปเปิดเนาะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานานนะครับ หรือใครที่แบบอยากจะเล่นแบบสักพักหนึ่งก็ได้เนาะนะครับ แล้วก็ค่อยมาเปิดก็ได้ เพราะว่า เอ่อ ช่วงแรกเนี่ยแจกนะครับ แจกตั๋ว แจกทรัพยากรเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเนาะ เราจะลองเล่นไปสักสี่ชั่วโมง <laughs> บางคนบอกพี่สี่ชั่วโมงเลยเหรอ ค่อยรีหาเนาะ เนี่ย ก็แล้วแต่ความสะดวกนะ บางคนก็กรอกให้ครบนะครับ นี่นะ มาโค้ดที่ยี่สิบแล้วทุกคนนะ ใกล้ละครึ่งทางแล้วเพื่อนๆนะ เดี๋ยวไปดูว่าได้อะไรเท่าไหร่บ้างเนาะนะครับ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบสอง นะฮะ ยี่สิบสาม แล้วเพื่อนๆนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะ ใกล้จะได้ลุ้นกันแล้วว่าได้อะไรบ้างเนาะนะฮะ เพชรช่วงแรกนะ ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นแล้ว รู้สึกว่าอยากเล่นยาวๆนะครับ ก็เพชรช่วงแรกเลยนะฮะ เอาไว้ซื้อ Energy เนาะนะครับ ซื้อให้หมด แล้วก็เกมนี้คือดีอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดมันล้นเนี่ยนะครับ เอ่อ มันก็ทบให้เรานะนะ มันจะไม่ใช่แบบว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเราซื้อทิ้งไว้แล้วเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าเวลขึ้นแล้วมันจะตันเนาะนะ มันทบให้นะครับ อันนี้คือข้อดีของเกมนี้เลยนะ นะครับผม สามสิบสองนะเพื่อนๆนะ สามสิบสามนะครับ สามสิบสี่ แล้วก็คนที่สามสิบห้านะครับผม เหมือนจะมีบางอันไม่ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเนาะนะครับ ในจดหมาย จดหมายต้องผ่านหนึ่งขีดสามก่อนนะเพื่อนๆนะ ใครที่ ยังไม่ผ่านหนึ่งขีดสามอ่ะนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อเนาะนะ เดี๋ยวเก็บเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูนะว่าได้อะไรบ้างนะครับ เอาแล้วนะครับ ผมก็ไปเคลียร์นะฮะ quest จบแล้วเนาะนะฮะ ก็สามารถรับจดหมายได้แล้วนะครับ ซึ่งของทั้งหมดนะครับ ไป เดี๋ยวไปกดรับกันเนาะนะครับ ก็จะได้เป็น โอ้โหเพื่อนนะฮะ เงินนะครับ แล้วก็เพชร ดูดิ เพชรเยอะมากนะครับผม แล้วก็มีนี่ครับ มีกรอบนะฮะ แล้วก็มีในส่วนของ สุ่มนะครับ อยู่ทั้งหมดประมาณเท่าไหร่สิบเก้าเนาะนะครับ วันนี้เราน่าจะได้สุ่มกันเลยแหละนะครับ อ่ะ นะฮะ ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ อัญเชิญครับ นี่ สามสิบสามนะฮะ เดี๋ยวเราจะสุ่มตัวนี้กันเนาะ สามสิบสาม นะครับ ซึ่งเรทนะฮะ ก็ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนาะนะครับ แต่ว่านี่ ลิลลี่ เราอยากได้ตัวนี้นะ ลิลลี่จะออกไหม แล้วก็เพชร เดี๋ยวเพชรเอาไว้ซื้อ Energy นะครับ ไปลองสุ่มดูนะครับ ถ้ายังไม่ออกเดี๋ยวอาจจะไปทำ quest เพิ่ม โอ้โห อันนี้ข้ามเลยแล้วกันเนาะนะฮะ จริงๆมันจะมีตัวที่แบกได้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ เป็นตัวที่แบบ เอส อาร์ นะนะฮะ พี่หล่อของเรานะ พี่หล่อของเราก็จะเป็นตัวนี้ฮะ อ่าพี่รองเราอยู่ไหนเอ่ย เป็นตัวที่น้องบูนะบอกให้ผมใช้นะตอนแรกนี่มาเวลครับผม เนี่ยตัวนี้นะครับตัวแบกเลยนะเนี่ย เอส อาร์ จัดไปดีครับผมนะรออะไรแล้วครับขอสีทองหน่อยโอ้โหแล้วยังไม่ทองเลยเพื่อนๆ เขาเปิดกันยังไงครับเนี่ย <laughs> เขาเปิดยังไงกันให้ได้สีทองเนี่ย ก็ยังไม่ได้เนาะนะหืม ไปอีกสิบครับผม เอ้ยมาแล้วเพื่อนๆมาลุ้นกัน นะครับขอ เอส เอส อาร์ สองตัวแล้วกันเนาะไม่โลภมากนะเราขอแค่สองตัวพอนะครับ อ่ะ เอส อาร์ ไว้ก่อนนะ เอส เอส อาร์ นะครับโอ้โหตัวนี้บอกเลยว่า ไม่อยากได้ทุกคนนะ <laughs> มันก็ไม่ได้แย่นะฮะแต่ว่าเราไม่ได้อยากได้ตัวนี้เนาะนะฮะ เราอยากได้ตัวน้อง LILY มากกว่านะครับ อีกเท่าไหร่ สองพันสี่ร้อย นะครับผมมองว่า สองพันสี่ร้อย เนี่ยเดี๋ยวเราเก็บเพชรไว้ดีกว่าเนาะนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่ง ถามว่าแย่ไหมไม่แย่นะไม่แย่เลยนะครับเนาะ เอส เอส อาร์ เก่งทุกตัวนะครับแต่ว่าเราอยากได้ทันมืดไง <laughs> นะครับผมเดี๋ยวผมไปเก็บ quest เพิ่มแล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวไปสุ่มกันต่อนะเดี๋ยวกดรับความสำเร็จก่อนนะครับ นี่ฮะ แต่ก็อยากจะสุ่มอีกนะเดี๋ยวเราสุ่มเลยไหมเออไม่ไม่ไม่เก็บก็ได้ <laughs> เก็บแค่นี้พอเดี๋ยวไปใช้เพชรอีกรอบนะครับเผื่อมันจะออกนะทุกคนนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นแบบว่าสายแบบว่าอยากจะเล่นเลยนะ ไอ ดี ที่แบบจะปั้นเลยอะไรเงี้ยผมแนะนำว่าคุณไปซื้อ เอาเพชรไปซื้อ Energy ก่อนดีกว่านะครับเพราะยังคุ้มกว่าเนาะนะครับ ร้านค้านะครับมากดของฟรีก่อนเพื่อนๆ นี่ครับอีเวนต์เนาะนะ อันนี้ใครที่แบบ เติมแพ็คนี้ก็ได้นะนะครับจะได้ตัวฟรีด้วยนะสามสิบห้าบาทนะครับถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าโอเคถูกใจแล้วเนาะนะฮะ กับ ไอ ดี ที่เราเปิดมาไปครับอัญเชิญอีกสักรอบแล้วกัน อัญเชิญถาวรครับคูณสิบไปนะ ใช้เพชรหนึ่งร้อยครับเพื่อนๆขอสีทองหน่อยเร็ว โอ้โห เอส อาร์ มาเวลก็ยังดีอะ อืมตัวนี้ก็พอใช้ได้นะครับเป็นตัว buff เนาะนะแต่ว่า เราก็อยากได้ตัวที่มันเก่งกว่านี้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้เนาะคลิปนี้นะครับก็ลองกรอกกันดูนะแม่นะ ลองหาดูนะครับตัวที่อยากให้ได้กันนะตัวแรกนะครับที่เริ่มเล่นเนี่ย LILY นะครับเนาะก็ถ้าออกมาก็ยินดีด้วยนะนะฮะคลิปนี้ประมาณนี้นะเพื่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพยายามรีหาไอดีเดี๋ยวได้มาอะไรเดี๋ยวสร้างคิวเดี๋ยวเริ่มเล่นกันยาวๆเนาะนะครับไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ